I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นมันมั่นใจไปกับ แอท แปด เค เบ็ท แอดไลน์ ไอ ดี แอท แปด เค เบ็ท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แดนนี่มิลเชื่อว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของลิเวอร์พูลและคุ้มค่ากว่าการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาในราคาหนึ่งร้อยล้านปอนด์เข้าสู่ทีมเสียอีกนะครับ แดนนี่มิลนะครับนักวิจารณ์อิสระก็ได้ออกมาช่วยย้ำอีกคนนะครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ให้ได้โดยเร็วที่สุดไม่ว่าจะยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลแค่ไหนสำหรับเป็นค่าเหนื่อยให้กับกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้พร้อมย้ำว่าในเวลานี้ไม่มีใครในโลกใบนี้อีกแล้วที่จะเก่งไปกว่าโมซาลาห์ในเวลานี้และลิเวอร์พูลจะโง่มากถ้าหากทีมจะต้องเสียซาลาห์ออกไปเพราะความงกของตัวเอง โดยแดนนี่มิลนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยระบุว่าในตอนนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงลังเลและคิดหนักว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ดีหรือไม่ แม้ว่าใจจริงๆแล้วพวกเขาก็อยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์พร้อมกับเจ็ดนักเตะแกนหลักของทีมที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่การที่จะต่อสัญญากับโมซาลาห์ให้สำเร็จนั้นมันหมายความว่าทางกลุ่ม เอฟ เอช จี จะต้องทุ่มเงินมากกว่า แปดสิบสอง ล้านปอนด์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์ในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้ก็มีสื่อหลายสำนักนะครับตีกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่และพร้อมมอบค่าเหนื่อยจำนวน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์พร้อมโบนัสให้กับโมซาลาห์เพื่อให้ซาลาห์ได้ฝากอนาคตไว้กับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และหากเอาเงินจำนวนค่าเหนื่อยที่ซาลาห์ได้รับมาคูณกันแล้วนะครับมันก็จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาลาห์ครั้งนี้สูงถึง แปดสิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียวตอนนี้สัญญาของโมซาลาห์นั้นเหลืออยู่กับทีมลิเวอร์พูลถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับและหากรอให้ถึงช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลจะต้องถูกบังคับให้ขายโมซาลาห์ออกจากทีมอย่างแน่นอนเพราะสัญญาของซาลาห์นั้นกำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรและเสี่ยงต่อการเสียเข้าไปแบบฟรีๆเมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมดังนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลจะโง่มากๆถ้าเสียซาลาห์ออกไปจากทีมแบบฟรีๆหรือไม่ก็ราคาที่สุดถูกทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีโอกาสมากมายที่จะต่อสัญญาให้กับกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ โดยถ้าหากจะลองเปรียบเทียบกันดูว่าหากลิเวอร์พูลต้องปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมไปจริงๆแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจะต้องซื้อกองหน้ารายใหม่ที่มีชื่อเสียงในราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือไม่ก็อาจจะมากมายถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแน่นอนกระนั้นพวกเขาก็ต้องเสียค่าเหนื่อยกับนักเตะคนนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็มีความเป็นไปได้เพื่อที่จะมัดใจนักเตะรายใหม่นี้และจะต้องไม่ลืมว่าโบนัสนักเตะและค่าธรรมเนียมต่างๆอีกด้วยดังนั้นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องเสียเงินเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อย่างแน่นอนเพื่อแลกกับกองหน้ารายใหม่เพียงแค่คนเดียวและมันก็ไม่ได้การันตีว่ากองหน้าคนใหม่นี้จะประสบความสำเร็จกับสโมสรและกลายเป็นกองหน้าระดับโลกได้เหมือนกับโมซาลาห์ดังนั้นไม่ว่าโมซาลาห์จะเรียกร้องค่าเหนื่อยมากมายแค่ไหนก็ตามที ลิเวอร์พูลก็ควรที่จะทำตามความต้องการของโมซาลาห์เพราะนักเตะระดับนี้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้นั่นมันอาจไม่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลอีกแล้วนับจากนี้ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า ซาดิโอ มาเน่เชื่อว่าเขากำลังจะเข้าสู่ช่วงท็อปฟอร์มและตอนนี้กองหน้าสามประสานก็ทำงานได้ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มเล่นด้วยกันมา ซาดิโอ มาเน่นะครับสตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกว่าตัวของเขานั้นเริ่มที่จะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังพบว่าฟอร์มการเล่นของเขานั้นอยู่ในช่วงขาลงเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นภายในทีมจนทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปไม่สามารถใช้งานแต่ละคนได้ตามแผนของตัวเองซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นแบบตรงหน้านะครับถึงฟอร์มการเล่นและการทำประตูของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยซาดิโอ มาเน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์ของสโมสร ลิเวอร์พูล ดอท คอม ไว้ว่าในเวลานี้ผมรู้ดีว่าในทันทีที่ผมเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของอาชีพการค้าแข้งและมันจะเป็นช่วงที่พีคของอาชีพนักเตะเช่นเดียวกันกับโมซาลาห์ตอนนี้ผมกำลังกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากทำประตูได้อย่างต่อเนื่องและยิงครบหนึ่งร้อยประตูโดยไม่มีลูกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลได้เป็นผลสำเร็จและเหนือสิ่งอื่นใดในการทำให้ทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดและเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องจนสามารถก้าวขึ้นมาติดอันดับหัวตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกผมเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่ฤดูกาลยังไม่เริ่มต้นขึ้นว่าผมจะกลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มที่เก่งอีกครั้งในฤดูกาลนี้และผมกำลังยินดีที่จะสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้จริงๆแต่ผมก็ยอมรับว่าในช่วงฤดูกาลที่แล้วนั้นฟอร์มการเล่นของผมย่ำแย่สุดๆในอาชีพการค้าแข้งของผมจริงๆอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ผมสามารถยิงประตูได้แล้วถึงหกประตู ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมเฝ้ารอมาโดยตลอดว่าจะต้องกลับมาโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้ง และเหนือสิ่งอื่นใดในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ให้ได้อีกครั้งมันคือความใฝ่ฝันสูงสุดของผมในเวลานี้และผมอยากจะฉลองแชมป์กับแฟนบอลทุกคนรอบเมืองลิเวอร์พูล แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าในฤดูกาลนี้ทั้งโมซาลาห์และโรเบโต เฟอร์มิโนและในตัวของผมเองนั้นก็มีความเฉียบคมมากกว่าในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้เราทั้งสามคนยิงประตูรวมกันได้ถึงยี่สิบสองประตูแล้วและผมเชื่อมั่นว่ามันคือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดนับตั้งแต่พวกเราทั้งสามคนเคยร่วมจับคู่กันมาตั้งแต่เมื่อหลายฤดูกาลก่อนและหากฟอร์มการเล่นของเรายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ เราก็อาจจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์รายการใดรายการหนึ่งตามที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นฤดูกาลนี่มันไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่อย่างใดแต่มันก็มาจากการทำงานหนักของนักเตะภายในทีมทุกๆคน โดยเฉพาะการทำให้ติดของโรเบโต เฟอร์มิโนในเกมนัดที่แล้วที่พบกับวัตฟอร์ดมันก็ไม่ใช่เรื่องฟลุกเพราะบ๊อบบี้ทำงานหนักมากกว่าทุกคนเพื่อลบคำสบประมาทที่หลายคนมองว่าเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มขาลงในอาชีพการค้าแข้งและกำลังถูกดิโก้โจต้าแย่งตำแหน่งตัวจริงไปจากเขา แต่เกมในนัดนี้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเฟอร์มิโนยังคงเป็นนักเตะยอดเยี่ยมอยู่เสมอและกลับมาอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มได้พอดิบพอดี กับตัวผมและโมซาลาห์และเป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือการเก็บชัยชนะในเกมบุกเยือนแอตเลติโกมาดริดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์นี้ให้ได้เพราะหากเราชนะในนัดนี้นะฮะเราก็จะเก็บได้เก้าคะแนนเต็มและการันตีเข้ารอบต่อไปซาดิโอมาเน่กล่าวทิ้งท้าย หนึ่งในผู้ถือหุ้นของหงส์แดงสนใจลงทุนกับสโมสรอื่นในยุโรปอีก เจอรี่คาร์ดินัลนะครับ เจ้าของ Redbird Capital หนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Fairway Sport Group บอกว่าพวกเขาสนใจที่จะลงทุนกับสโมสรอื่นในยุโรปอีกนอกเหนือจากลิเวอร์พูลและตูลูสในฝรั่งเศสแล้ว Redbird Capital นะครับนั้นได้เข้ามาซื้อหุ้นของ Fairway Sport Group เพิ่มเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยจำนวนวงเงินลงทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งนั่นทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ถือหุ้นของสโมสรลิเวอร์พูลที่ Fairway Sport Group เองก็ถือครองอยู่ไปด้วยส่วนหนึ่ง รวมถึงมีการลงทุนในการซื้อสโมสรในลีกดองของฝรั่งเศสอย่างตูลูสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอีกด้วย พวกเรามีสองกลยุทธ์คาร์ดินัลอธิบายในการให้สัมภาษณ์ในงาน ยู เอส Business of Sport Summit ที่นิวยอร์กเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ชัดเจนก็คือพวกเราเจ้าของทีมร่วมลิเวอร์พูลและพวกเราเองก็เป็นเจ้าของสโมสรตูลูสและเรามีกลยุทธ์ระดับรองอีกด้วยผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วเรากำลังมองหาสโมสรอื่นๆจากทั่วทั้งทวีป เพื่อสร้างแพลตฟอร์มฟุตบอลยุโรปที่มีขนาดเล็กลงสำหรับบางคน ที่พวกเราสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเป็นการลงทุนที่น่าดึงดูดใจมากกว่าทีมระดับรองที่เล็กกว่าพวกทีมใหญ่มีวิธีที่แตกต่างกันออกไปทีนี้การลงทุนของ Redbird Capital มีโอกาสที่จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสโมสรที่พวกเขาเป็นเจ้าของซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในรูปแบบของการแบ่งปันทรัพยากรบุคคลรวมถึงการแลกเปลี่ยนนักเตะทั้งดาวรุ่งและทีมชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ